I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยครับคลิปนี้ครับผมก็จะมาเล่น Gildur นะครับผม ก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า Gildur นี่ตัวมันเก่งหรือว่าตัวมันกากนะครับผมเพราะว่า บางคนนี่อาจจะมองว่าตัว Gildur นี่มันเป็นตัวกากนะเป็นตัวแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมก็มาดูนะครับว่าเกมนี้ผมจะพอเล่นได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า Gildur นี่ผมเล่นนี่ผมก็เจอบ่อยนะครับผมเป็น Gildur สายเวทนะครับผมบางเกมเนี่ยไม่ควรเล่นสายเวทนะควรแบบ มีตัวยืนนะครับผมเพราะว่าบางเกมไม่มีใครมีเป็นตัวยืนให้ทีมเลยนะครับผมแต่ว่า Gildur ก็ฝืนเล่นสายเวทนะสำหรับไอ้คนอื่นนะครับผมไม่ใช่ผมนะผมเล่นเป็นสายนี้ประจำนะเป็นสายถึกนะครับผมแล้วก็มี damage นะผมเล่นสายนี้ประจำเลยนะฮะ ก็จะเจอ Gildur สายเวทนะ พอผมเจอ Gildur สายเวทที่อยู่ในทีมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะแพ้บ่อยมากนะครับผมสำหรับ Gildur สายเวทนะที่ฝืนเล่นกันไปนะฮะ หรือว่าทีมตรงข้ามเล่น Gildur สายเวทนี่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ชนะอยู่นะครับผม นะแต่คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Gildur สายโอ้โหแต่ทีม คลิปนี้ผมก็จะเล่น Gildur สายถึกนะผมแล้วก็มี damage ด้วยนะผมก็ทำคลิปออกของออก item rune พลังแฝงไว้ที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ครับก็เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ 20 แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวอัตราชนะผมจะขึ้นให้ดูนะนี่ก็ผมกด solo rank ตลอดเลยนะครับผม กด solo rank ตลอดเลยนะ สำหรับ Gildur เนี่ยผมกด solo rank ตลอดแล้วก็เล่นเซตนี้แบบประจำเลยนะครับผม ผมก็มองว่ามันก็ถือว่าดีนะทำให้ผมแบบชนะได้นะสำหรับ Gildur เนี่ย ผมก็ไม่ได้มองว่าตัวมันแย่ผมว่ามันค่อนข้างเก่งเลยด้วยซ้ำนะฮะถ้ามีทีมที่พอจ่าย damage เป็นนะครับผม แล้วจังหวะนี้ครับโอ้เอสเซนกาปักเข้าไปโคตรสวยงามครับแต่ว่าอุ้ยเข้าไปเอาจุกเอ้ยไม่ใช่เกิดสจวต และ stun เข้าไปจังหวะนี้ครับโอ้โหผมลิ้นพันเลยนะฮะโอ้โหหลงระหว่างโจ๊กเกอร์กับสจวตนะ แล้วจังหวะนี้ flicker เข้าไป ulti ครับน่าจะเรียบร้อยแบบสบายบือนะฮะ ครับคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามัน ตัวมันนี่เก่งเลยนะผมถ้าเล่นเซต item แบบผมนะแต่ว่าเซตนี้ไม่ค่อยมี damage นะผมแต่ว่าเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะผม damage ก็พอมีอยู่นะครับผม เนี่ยพอมีอยู่นะฮะ เพราะว่า rune กับพลังแฝงผมเป็นสายเวทไง rune กับพลังแฝงผมเอาเป็นเวทนะผมโอ้โหเกือบตายนะผมโอ้โห ตอนนี้ครับสจวตเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับเรารอ skill stun แล้วและ stun เข้าไปหนึ่งทีครับผม damage เท่าไหร่นะครับนี่พอมี damage อยู่นะ และตอนนี้ครับ stun เข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โห stun สองเลยนะฮะ แล้วจังหวะนี้แอสเซนก้าเข้ามาช่วยครับแต่ว่ามาลอดช็อกเข้ามาครับผมต้องรีบกดล้างและหนีออกมาครับผมและก็ stun ไกลๆช่วยอีกนะครับผม ยังไม่จบครับยังไม่จบครับยังมีไวโอเลตครับที่พยายามหนีนะ หาไวโอเลตก่อนนะน่าจะอยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่าครับผม โอ้โหไม่อยู่นะฮะ น่าจะรู้ตัวนะว่าเราตามนะฮะ โอ้โหแล้วอ้อยมาครับผมอ้อยมาจังหวะนี้เราต้อง อย่าเพิ่งกลับครับผมเราต้องมาช่วยทีมก่อนครับ แล้วอ้อยโหนมาจังหวะนี้ไงครับพยายามที่จะเอาอุ้ย ไปไหนนะครับอ้อยโอ้โหอ้อยยังมาได้ผมแล้วโดนเอเซนก้าผลักไปจังหวะนี้ครับเรียบร้อยฮะ แล้วมาลอดที่ไวโอเลตกับไวโอเลตนะพยายามที่จะตามมาช่วยผมแล้วโดนผม stun เข้าไปครับ ไวโอเลตเรียบร้อยไปฮะแล้วจังหวะนี้ครับ ulti เข้าไปที่มาลอดครับเรียบร้อย เราเล่นโรมมิ่งนะเราก็พยายามเดินเกมพยายามทำเกมนะผม พยายามยืนดูนะว่าทีมตรงข้ามนี่จะมาทำอะไร ทีมเราหรือเปล่านะครับ นะคราวนี้ก็เดินไปบนต่อนะครับผม เอครับโอเคครับลิงเอาเป็นนี่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับผม ulti เข้าไปครับผมโอ้โห ulti ไม่ทันนะฮะโอ้โหไวโอเลตยิงเข้าไปหนึ่งทีครับสจวตล่วงไปเลย ผม ulti ช้าไปหน่อยนะเพราะว่าคิดว่าไวโอเลตจะหนีผมนะแต่ว่าไวโอเลตเขาแลกเลยนะฮะ เขาไม่หนีผมนะ ว่าถ้าเขาหนีออกไปแล้วผมรีบ ulti เกินไปเนี่ยอาจจะ ulti ไม่โดนนะฮะ โอ้แล้วจังหวะนี้อีกกี้มาอุ้ย ผลักอุ้ยผลักไปโดน stun เข้าไปหนึ่งทีครับผม และแอสเซนต้าครับ stun เข้าไปต่อแล้วลิงเข้าไปจังหวะนี้ครับผมกดล้างให้ลิงแล้ว stun ตามไปหนึ่งทีครับไม่โดนนะครับผมแต่ว่าก็มาหลอดก็ แลกกันไปกับลิงนะฮะ และจังหวะนี้ไวโอเลตครับพยายามเข้ามาตอดเลือดของผมนะครับ ไวโอเลตพยายามที่จะกันป้อมอย่างสุดชีวิตครับตอดเลือดผมเข้าไปหนึ่งทีแล้วผม stun เข้าไปแล้ว ulti เข้าไปครับผม เรียบร้อยฮะ โอ้ถ้าเล่นเป็นสายเวทล้วนเนี่ยผมมองว่า ยังไม่ทันได้ ulti นะครับผมน่าจะร่วงก่อนแล้วนะ แต่พอมาเล่นเป็นสายแบบ สายถึกแล้วมี damage แบบนี้นะทำให้เราแบบสามารถยืนต่อและสามารถเข้าไปทำ stun ทำ CC นะเข้าไป ulti ได้นะฮะ ทำให้เราเล่นได้ต่อเนื่องได้ยิ่งขึ้นนะผมสำหรับการอยู่ fight นะฮะแล้วจังหวะนี้ผม stun เข้าไปหนึ่งทีครับแล้วซิลเข้ามาแล้ว ulti โอ้โห ulti ไม่โดนครับผมและจังหวะนี้ไล่ตามผลักไปเลยครับไม่ต้องกลัวเราเล่นเป็นสายแทงนะ มาครับสายแทงแบบถึกบึกบึนนะครับผมแล้วผลักเข้าไปครับโอ้แล้วนี่ตามครับ stun ตามครับ stun นำวิธีครับผมแล้วจังหวะนี้ครับไวโอเลตแล้วยังไงครับ stun เข้าไปหนึ่งที โอเคครับตอนนี้ผมได้เป็นอาโกนี่เป็นที่เรียบร้อยครับผม คือ Gildur เนี่ยถ้าได้เป็นอาโกนี่ปุ๊บนะครับผมก็จะทำให้เราแบบพอมี damage นะจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม ระหว่างเราอดทนรอมาตั้งนานครับตอนนี้จะได้เป็นอาโกนี่เป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้ว stun เช็ค damage ไปหน่อย โอ้โหแต่ว่า อยู่นอกระยะนะผมไม่เห็นนะว่าศัตรูลดเลือดไปเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็พยายามอ้อมไปเข้ามาที่พุ่มนี้ดีกว่าผมอุ้ย โอ้โหคลิปเดินมาครับเกือบเห็นนะครับผม ไม่รู้ว่าคลิปเห็นผมหรือเปล่านะฮะ และอ้อยโหนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วไว โอมาจังหวะนี้ผม ulti เข้าไปผมและเอสกาผลักเข้าไปผมก็ตามเข้าไปผลักต่อครับเรียบร้อยฮะและซิลก็พยายามที่จะเข้ามาทำ damage กับผมนะฮะ คือไม่รู้เลยไงครับว่าผมเล่นเป็นสายถึกนะผมเล่นเป็นสายถึกนะ เอาต่อได้นะครับเนี่ยเอาต่อได้นะฮะ เอาตามเข้าไปหนึ่งทีนี่ครับดู damage นะครับ การเล่นสายถึกและมี damage ประมาณนี้เลยนะผมไม่ได้เบานะผม ถ้าเล่นเป็นเซต item ที่ผมเล่นนะ ผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะผมค่อนข้างที่จะชนะบ่อยนะ แต่ว่าก็ต้องดูเกมบ้างนะผมว่าเกมไหนเราควรหยิบ Gildur มาเกมไหนไม่ควรหยิบมานะเกมนี้ผม กดมาคนแรกเลยนะเพราะว่าทีมตรงข้ามก็ไม่มีตัวที่มาสกัดอะไรเราสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้แล้วตอนนี้ครับศัตรูครับเลือดนิดเดียวครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยผมแต่จังหวะนี้ผมผลักเข้าไปผมแล้วผม stun เข้าไปหนึ่งทีแล้วอุ๊ยโอ้โห โอ้โดนขัดครับผมโอ้เรียบร้อยฮะ โอ้โหเมื่อกี้นะผมมาหลอดกดล้างโคตรสวยงามมากครับผม เมื่อกี้ถ้าไม่กดล้างนะผมจะเข้าไป ulti นะผมว่าจะ ulti แล้วก็ flicker เข้าไปครับแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้นะโดนอ้อยนะครับ stun ด้วยครับผมโอ้โห ulti ผมโดน cancel เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ ulti ของเรานะครับก็คือจะโดน cancel ได้นะฮะ ถ้าทีมตรงข้ามมีตัว stun นี่เราเข้าไป ulti นี่โดน cancel นี่ก็แห้งอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าโดนล้างก็แห้งด้วยนะฮะ นี่ครับเซต item ที่ผมใช้ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมสำหรับ4 item แรกนะผมก็จะล็อกไว้แบบนี้เลยนะส่วนที่เหลือก็สามารถออกได้ตามสถานการณ์เลยนะฮะ โอ้โหแล้วผมผลักเข้าไปจังหวะนี้แล้ว stun ตามแบบนำวิถีครับแบบติดจรวดครับติด GPS นะครับแล้วผลักอุ้ย เมื่อกี้โอ้โหทำไมมันหันไปผลักตัวนั้นวะ โอ้แล้วจังหวะนี้ซิลเข้ามาลำผมนะครับผมไม่ค่อยสะเทือนครับผมและ stun ไปที่อิกกี้ครับแต่ว่าทีมไม่เอาอิกกี้ครับผมทีมเอาซิลก่อนนะครับผม ซิลก็เลยตายเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าอิกกี้รอดไปได้นะฮะ คือที่ผมเดินออกมาเมื่อกี้เนี่ยผมเดินหาอีกมุมหนึ่งไงเพราะว่า skill ผมไกลแล้วผม skill ถึงอยู่แล้วนะฮะ ผมสามารถ skill ช่วยจากระยะไกลได้แล้วนะ skill ถึงนะ ช่วยจากระยะไกลก็ได้ครับผมหรือว่าช่วยทีมจากระยะใกล้ก็ดีนะครับผมสำหรับ Gildur เนี่ย ถ้าทีมจ่าย damage เป็นๆนี่ถือว่าโอเคเลยครับผม เดี๋ยวผมก็กด solo rank นะก็สุ่มๆทีมไปครับผมแต่ว่าเกมนี้ทีมผมถือว่าค่อนข้างจ่าย damage ได้ดีเลยนะครับผม แล้ว stun มันโอ้ยทีมตรงข้ามพยายามหลบที่หลัง creep นะ โอ้แล้วมาหลอดเฉาะเข้ามาจังหวะนี้ stun เข้าไปหนึ่งทีโอ้โหโดน creep รถถังบังอยู่นะผมโอ้ stun ช่วยไม่ได้นะครับโอ้โห แล้วก็พยายาม stun ต่อไปนะครับผม stun ต่อไปเช็ค damage ไปโอ้ย แล้วจังหวะนี้ครับอ้อยมานะครับผมอ้อยมาแล้วเจอผม stun แบบนำวิถีไปครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ stun ขัดจังหวะไปครับแล้วหมีแพนด้าก็เก็บได้นะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับทีมตรงข้ามโอ้ทีมตรงข้ามไม่เล่นต่อนะฮะ
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
เนี่ยครับต่อไปน่าจะออกเป็นสะท้อนนะผมแต่สายนี้ที่ผมเล่นมันเป็นสายถึกนะแล้วก็พอมี damage นะ ซึ่งเราต้องอาศัย damage จากทีมนะครับผม แต่ว่าถ้าเล่นเป็นสายเวทล้วนเลยก็อาจจะพึ่งตัวเองได้นะผมแต่ว่าการช่วยเหลือทีมนี่อาจจะช่วยได้ไม่ค่อยดีนะเราอาจจะร่วงก่อนนะฮะ อาจจะ skill อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆได้แต่ถ้าโดนสวน skill มาผมว่าก็เจ็บเหมือนกันนะสำหรับสาย damage ล้วนนะฮะ แต่ว่าถ้าเข้าไปช่วยทีมเนี่ยโอ้โหนิ่ง ulti เรานี่ยืนเป็นเป้านิ่งนี่ถ้าเราบางด้วยนี่น่าจะไม่เหลือครับผมนี่ โอ้โหเนี่ยครับผมโดน skill นี่เห็นไหมครับพอยืนได้นะดูดิ ถ้าเล่นเป็นสายเวทนะผมว่าตอนนี้นี่น่าจะตายแล้วนะฮะ น่าจะตายแล้วโดน skill ขนาดนี้นะผม แต่พอเล่นเป็นสายถึกแล้วเล่นสายถึกแล้วรู้สึกว่ามันสามารถ ต่อเนื่องได้ครับผมสามารถนี่เข้ามาทำจังหวะได้เขาเล่นต่อได้ผมมาครับผมผลักออกไปฮะโอ้โหแล้วซิล ulti มาจังหวะนี้กดละ เฮ้ย โอ้ซิลเอา execute มาครับผม โอ้โหผมลืมตัวครับเพราะว่าซิลเล่นเป็น execute นะฮะโอ้โห ถ้าผมรู้ว่าซิลมี execute นะผม flicker ออกไปจังหวะเมื่อกี้ผมก็น่าจะไม่ตายนะ แล้วตอนนี้ item ที่ผมออกผมก็จะออกเป็นสะท้อนด้วยไง น่าจะออกเป็นทอยตั้งแต่แรกนะฮะ วันนี้ทีมเราก็เอา Dark Slayer นะครับผมเนี่ยต่อไปผมจะออกเป็นทอยเลยนะฮะ โอเคครับเราก็ได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่จังหวะนี้เราก็เช็คพุ่มไปครับผมเนี่ย skill ก็สามารถเช็คพุ่มได้นะ ผมว่ามันถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมนะสำหรับ Gildur นะ ผมสำหรับผมคิดว่ามันดีเลยนะครับผม ก็ดูที่อัตราชนะที่ผมแบบกด solo rank นะผม solo rank ล้วนเลยนะครับผม แบบโซโล่ล้วนๆเลยนะไม่มีกดทีมสักตานะฮะ ก็อัตราชนะก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับผม เกมนี้ก็น่าเกมที่20แล้วนะผมแล้วจังหวะนี้ครับผมผลักเข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้ว stun ครับแล้วกดล้างแล้วตามไปผลักต่อครับเรียบร้อยฮะแล้วจังหวะนี้ซิลครับผมรอ skill delay ครับผมแล้ว stun ตามเข้าไปหนึ่งทีครับผมและซิลเข้ามาเอาศัตรูครับผมแล้วตามเข้าไปผลัก โอ้โหกำลังมันๆนะผมแต่ว่าจบเกมก่อนครับไม่น่านะครับ ผมรู้สึกว่าทีมของผมแบบขาดนะฮะ รู้สึกว่า damage ขาดนะครับผมโอ้ที่แท้ทีมผมไปดันนะครับผมไปดันป้อมนะ โอเคครับพอชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ นี่ก็ได้เป็น24ดาวนะนี่ solo rank ล้วนเลยนะครับผม ก็ได้เป็นคะแนนอันดับ2นะครับแล้วก็ได้เหรียญทองนะผมโอ้โหแล้วดูครับ เหนือกว่า 99.9% นะของผู้เล่นใน rank เดียวกันนะฮะ นี่ 99.9 เลยนะฮะโอ้โหเอเซนกาเล่นดีนะครับผม นี่ครับก็สกอร์ตามนี้เลยครับผมคือได้แทบจะไม่ได้ kill นะครับผมแต่ว่าในการช่วยเหลือทีมนี่ถือว่าช่วยได้อย่างเยอะแล้วช่วยได้อย่างดีนะดู damage นะครับผม นี่ damage ไม่แย่เลยนะเพราะว่าเราค่อนข้างจะต่อเลือดศัตรูบ่อยนะฮะ ทำให้ศัตรูเล่นยากนะเพราะว่าเลือดแบบไม่ค่อยพร้อมนะ นี่ครับผมก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Gildur ที่ผมเล่นนะก็ให้คุณผู้ชมก็ ดูนะเป็นแนวทางนะว่า Gildur นี่มันตัวมันโอเคหรือเปล่าครับสำหรับการเล่นสายถึกๆแบบนี้นะ เพราะว่าผมก็เล่นสายนี้ทุกเกมเลยนะผมสายถึกเนี่ยสายถึกมี damage เนี่ยเล่นทุกเกมเลยนะฮะ ตั้งแต่ re-rank มานะครับผมก็แต่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ